สวัสดีทุกคนรีวิวสั้นๆนะคะ ก็ไปซื้อไปช้อปปิ้งมา อันนี้ก็คืออยู่นอกบ้าน โอเค ไม่ได้อยู่ในบ้านแล้วก็ วันนี้มีไมค์ตลกกูไม่รู้ว่าไมค์มันจะ ฟังได้หรือเปล่า จะรีวิวสั้นๆไปซื้ออันนี้มา จะเอามาทำความสะอาดบันไดมันก็คือว่าของอะไร ใช้ทำความสะอาด fabric ก็คือพวกโซฟาอะไรประมาณเนี้ยโอเค ก็เลยแบบ อันนี้2 ปอนด์กว่า แม่งแพงมากเลย โอเค ก็แบบ แต่ว่าก็คือแบบว่า เออเนาะก็ รีวิวโอเค ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปอ่านแล้วกัน อันนี้noodle ได้มาอันนี้ปอนด์หนึ่งคือไม่มีเงิน คือไม่มีเงินซื้อเลย อันนี้จะเอามาทำน้ำยาขนมจีนพูดตรง ค่ะ คือได้มาแค่นี้แหละแบบสั้นๆนะทุกคน รีวิวสั้นๆ ไปหาที่ตั้งกล้องไม่มี เพราะว่ามันเปียกไปหมดโอเค แล้วก็หอม แล้วก็กะทิคือทำสั้นๆแค่นี้10 ปอนด์ตลก อันนี้ก็2 ปอนด์แล้วไงก็อันนี้ก็อย่างละปอนด์ก็10 ปอนด์แล้ว ยังไม่ได้อะไรนี่แหละ400 400แล้วตลก ก็เสร็จแค่นี้ ตอนแรกว่าจะไม่ยังคือไม่ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลย โอเค ก็ได้แค่นี้จบ แล้วนางจะบอกนางจะให้หมาเห่าทำไมกูงงมาก นางอยู่ตรงโน้นให้หมาเห่า ประมาณนี้แหละ ก็รีวิวสั้นๆเนาะ ตั้งกล้องยากมาก แล้วก็คนเดินไปเดินมาเดินผ่านนั่นนี่ ก็แบบว่า เออ ก็มาประมาณนี้แหละ จะไปตั้งกล้องตรงนู้นก็บ้านคนไงทุกคนโอเคเนาะ ก็รีวิวสั้นๆนะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว อันนี้ไม่เคยใช้แต่ลองดูแล้วกัน Wait a minute never use try okay this one fabric I want to clean the staircase what you call the carpet this one I don't know it work or not oh anyway let's try never used before okay ก็คือเดี๋ยวจะดูว่ามันจะอัดได้กี่แล้วก็อันนี้ ขาตั้งกล้อง น้ำยาล้างมือตลก มันก็คือครีม bath นั่นแหละ แต่ว่าฉันใช้แบบว่าเขาเรียกอะไร Wash my hand this one I use to wash my hand ก็คือฉันชอบกลิ่นนี้นะทุกคน ก็เลยแบบประมาณนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็รีวิวแค่นี้ก็ประมาณนี้แหละ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคน มาเร็วไปเร็ว ก็ไม่อยากพูดเลยมาก เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้ว หน้าสด <laughs> บาร์หน้าสด อันนี้ทรงผมตั้งแต่เมื่อคืนตลก แขนก็โอเค my arm is okay my leg is okay but my arm a little bit hard to move this one review after fall staircase from staircase okay 13 step <laughs> โอเค see you next week ไปแล้ว bye.